ท่านผู้ชมมายินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไม่ได้จะมาอัดเกมนะรีวิวเกมนะ วันนี้ผมจะมาทำการสอนนะคะท่านผู้ชมทำการทำน้ำไซรัปนั่นเองนะคะ ผมได้ทำการมีน้ำไซรัปแต่ผมหาแป๊บหนึ่งนะ มันจะเป็นลักษณะเป็นอัปเดตใหม่นะฮะโอเค ผมหาลองดูนะเอ่อไซรัป S โอเค ผมจำได้ผมทำน้ำไซรัปไว้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนเออน้ำไซรัปคืออะไรนะคะ คนถามนะคะสำหรับคนที่ยังเพิ่งไม่รู้กับอัปเดตครั้งที่แล้วนะคะ ก่อนที่จะมีอัปเดต Trapdoor นะฮะ นั่นก็คือเอ่อ Maple นะฮะ Maple Maple อัปเดตนะฮะ นี่คือ Maple Syrup นะคะ ผมมี เจ็ดสิบสอง bottle นี่ เอ๊ะ ต้องมีดินั่นนะ ผมหาสักครู่หนึ่งนะ ผมรู้มันต้องอยู่ในสักที่ข้ามไปได้เลยนะฮะ โอ้เกาะใหม่มาเอ่อผมคิดว่าอย่าไปสนใจเรื่องเกาะใหม่เลยดีกว่า โอเค คนทุกคนอาจจะได้ยินเสียงช่วงนี้ อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดที่มันค่อนข้างดังนิดนึง ถึงจะไม่ดังมากก็นะฮะ โอเค มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่คือ syrup bottle นะฮะ ที่เราจะทำฟาร์มอัตโนมัติในครั้งนี้นะฮะ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็คือต้องการใช้ sap sap boiler นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือ wood tube wood tube นะคะ เป็นราง เป็นรางผ่านไปนะฮะ ใช้อันนะถ้าใช้เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ จะ จะไม่ใช้เลย เอ่อ จริง ๆ มันต้องใช้นะคะ จริงๆ เอ่อ ใช้สัก เอ่อ อย่างน้อยสามนะคะ อย่างน้อยคือสาม ต่อมาอีกอันนึงนะคะ ก็คือ เอ่อ อันนี้นะ syrup boiler นะฮะ มา อันนี้คือ syrup boiler นะฮะ โอเค ต่อมาสิ่งที่สำคัญที่เราจะสามารถเก็บผลผลิตได้นะคะ นั่นก็คือ อันนี้ครับ chest อันนี้ต้องเก็บไว้นะคะ เราต้องทำมันด้วยนะพอเราทำฟาร์มอัตโนมัติ เพื่อที่เราจะได้เก็บผลผลิตได้ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องใช้นะคะในการทำคืออุปกรณ์เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ต่อมาอีกอันนึงก็คือ เอ่อ สักครู่นะฮะ อืม ผม craft ใหม่เลยดีกว่า อ่า นี่ไง tree tap นะฮะ มันจะเป็น tap tree tap นะ เราต้องการใช้นะ เพื่อในการทำเอาน้ำไซรัปออกมานั่นเองนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มจากเอาเอา tree tap เนี่ย ก็ทำการกดเข้าไปที่ต้นไม้ ต้องเป็นเมเปิลนะคะ อันนี้ต้นเมเปิลนะฮะ ซื้อได้ทางเอ่อทางคนขายคนขาย seed ได้เลยนะคะ ทาง hub นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูตอนท้ายคลิปนะฮะ โอเค ก็คลิกไปเลยนะฮะ ตรงนี้ craft ยังไงผมจะบอกว่า craft ตรง เอ่อเดี๋ยวผมไปหาโต๊ะ craft ก่อนนะฮะ มันมีโต๊ะ craft อยู่ครับไม่ต้องห่วงครับ มันคือถ้าคุณทำ quest เอ่อ Maple คนที่เป็น cooking นะฮะเขาจะให้ไอ้นี่กับเราเมื่อเราเอ่อทำ quest เสร็จแล้วนะคะเขาจะให้ recipes มาด้วยนะฮะ โอเค tree sap ครับตรงนี้นะฮะ ก็อย่างอื่นด้วย อันนี้ก็ด้วยสองอันนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ใช้ก็ได้นะคะ ผมไม่ว่าอะไร แต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่มีทางเลือกอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยสอนนะคะ ว่าใช้ยังไงในคลิปหน้านะคะ โอเค อันนี้คือ syrup boiler คือจะ craft ได้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือได้ฟรีมานะคะ มันได้ฟรีมาจากการทำ quest นั่นเองนะคะ quest อะไร quest ทำเอ่อ sweet pancake ทั้งหมด ยี่สิบ อันนะคะ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะอ๋อนี่ ก่อนอื่นนะ เราต้องใช้เอ่อ wood tube นะฮะทำการต่อยแบบนี้ แล้วก็ทำให้ให้มันลงไปนะฮะ ให้มันเป็นรูปสภาพลอยลงลงไปนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ให้มันต่ำกว่านี้หน่อย สักครู่ มันจะยากนิดนึงนะในการทำ ผมขออนุญาตต้องใช้เวลานะฮะ โอเค มันจะใช้เป็นเวลาค่อนข้างยากในการทำมากมากเลยนะฮะ ต้องใช้ความอดทนนะฮะ โอเค โอ้ โอเค เดี๋ยว อะไรเนี้ย ผมทุบก่อนนะฮะ อันนี้คือทุบ one shot เฉยๆนะฮะ โอเค เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้มานะฮะ เป็นการสไลเดอร์ลงไปทางนี้นะฮะ ต่อมาเราก็สามารถนำเครื่องนี้ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ให้ A ขึ้น input นะ สิ่งที่ชื่อว่า input นะคะ มาหันทางนี้นะคะ เพื่อเป็นการให้น้ำไซรัปเนี่ยมาหาตรงนี้นะคะ มันจะนำมาจากไอ้ตรงต้นไม้ต้นนี้นะคะ ต่อมา output ยังไม่มีน้ำอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังทำอยู่นั่นเอง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมันยังไม่มีเจ้า syrup boiler นั่นเองนะคะ มันจะได้เป็นไซรัปก่อนนะคะ อันนี้คือการเข้าขวดนะคะ แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมนะคะ เป็น input แต่ว่าผมจะทำการต่อมานิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการผมจะเลี้ยวนะคะ ผมจะเลี้ยวเพราะว่าพี่มันไม่พอนะ โอเค ผมก็จะเลี้ยวมาแบบนี้นะฮะ เลี้ยวได้นะฮะ ต้องดูทิศทางดีๆนะ โอเค มาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ รออย่างนี้ก็ได้มา ปึ๊บ ตั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้ไซรัปออกมา แล้วก็ให้รีบๆนะคะ วาง เอ่อ ไอ้นี่นะ แล้วมันก็จะเข้ากล่องนะ ได้ประมาณแบบนี้ ก็ได้ลักษณะลักษณะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวแล้วก็ต่อมานะเดี๋ยวผมพาไปดูนะคะ อันนี้คือช่วงท้ายคลิปปิดได้เลยนะคะ เอ่อ หรือใครอยากจะดูต่อนะคะ ก็ได้นะคะ เชิญเลยนะคะ แต่ดูหน่อยก็ดีนะคะ <laughs> โอเคนะ ถ้างั้นผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะที่ขายต้นเมเปิลนั่นเองนะฮะ โอเค ต้นเมเปิลอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนั่นเองนะคะ ต้นเมเปิลจะอยู่ทางด้าน hub นั่นเองนะฮะ ทางด้านของ main เอ่อเกาะเกาะของศูนย์กลางนั่นเองนะศูนย์กลางนะ เพื่อเป็นการทำนะ จะอยู่ข้างๆมันจะอยู่ข้างๆเอ่อ เอ็น พี ซี นะ เอ็น พี ซี ที่ขายทำการให้เราขายนั่นเองนะคะ นี่นะคะจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่อันนี้คือไม่ใช่นะคะ ผมบอกไว้ก่อนนะคะ อย่าไปสับสนนะคะ คนนี้นี่แหละครับที่เราจะทำการ ซื้อกับเขานะคะ โอเค ถ้างั้นวิว shop กันไปเลยดีกว่านะฮะ นี่คือต้น maple sapling นะฮะ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ซื้อมันมาก่อนสักต้นหนึ่ง หรือว่าถ้าทุกคนสายเปย์บางคนนะ ทุกบางคนสายเปย์นะ ก็เชิญเลยครับ เชิญเลยเอ่อกี่กี่ต้นก็ได้ ผมจำได้ผมซื้อมาเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าอืมผมก็น่าจะวางหมดแล้วมั้ง วางหมดแล้ว โอเคนะคะผมน่าจะมีแค่นี้นะคะ ในคลิปนี้ผมไม่อยากให้ยาวกว่านี้ เพราะว่าอืมคนน่าจะปิดคลิปไปตั้งนานแล้ว โอเคนะฮะ ใครรอดู outro ก็ได้นะ ผมบอกไว้ก่อน outro นี่คือเอ่อผมมีเรื่องสำคัญจะมาบอกนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ใครดูถึงตอนนี้ผมรู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับ เอ่อ outro มีอะไรเดี๋ยวผมค่อย outro นะฮะ โอเค รอสักครู่นะฮะ ผมซื้อข้าวไปใช่ไหมใช่ผมซื้อข้าวไปนะ โอเค อืมรอสักครู่ อ่านะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ในวันนี้ก็สำเร็จจบไปก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันอีกนะครับ บาย ขอท่านผู้ชมเอาไปใช้ได้นะ บ๊ายบาย ยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้ชมนะคะในเข้าสู่ outro กันนั่นเองนะฮะ outro นี้มีอะไรนะ ผมบอกไปก่อนเลยนะว่า เอ่อคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะ มีoutro เป็นการเสียงพูดด้วย ผมหวังว่าท่านผู้ชมนะจะได้เอ่อได้ทำการใช้ประโยชน์นะคะกับคลิปนี้นั่นเองนะฮะ ผมหวังว่านะผมบอกไว้ก่อนนะฮะ โอเคนะคะผม ผมมีอะไรจะบอกคือว่าช่วงนี้ผมสอบนะฮะ ผมบอกไว้ก่อน ก็เลยอาจจะบอกว่าลงคลิปช้านิดนึงนะฮะ ผมจะไม่บอกนะคะว่าผมอยู่ชั้นไหนนะฮะ ขอโทษนะครับ โอเคนะคะก็มีแค่นี้แล้วนะฮะ อืมฮะ เป็น outro แบบสั้นๆนะฮะ ผมไม่มีอะไรมาก อาจจะไม่มีทุกคลิปนะฮะ เพราะว่าผมอาจจะไม่ค่อยมีอะไรพูด ผมอาจจะพูดไปเรื่อยก็ได้นะในบางคลิปนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่ผมพูดไปเรื่อยในบางคลิป ผมก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะฮะ แต่ว่าก็ ก็ให้อภัยผมได้ใช่ไหมครับเออผมหวังว่านะฮะ โอเคนะคะ มีแค่นี้แล้วครับส่วนนี้ตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย กดคลิกด้านบนได้เลย